เกี่ยวกับน้ำจิ้มพะนะพี่น้อง โดนๆมื้อยายก็จังได้กินเทื่อนึงดอกว่า ลูกเขาเฮ็ดให้กิน เกี๊ยวทอดใหม่ๆ กรอบๆจิ้มน้ำจิ้ม ออกสามรส พอกินเล่นอยู่พี่น้อง ชอบเฉย ว่า ลืมเขาหรือเปล่า เอาไว้ก่อน กินอันนี้ก่อน เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว กินจังซี่บ่มีผักบ่วะ เขาบ่ให้กินกับผัก เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นัวๆ พอกัน กินแตะแป้งบ่ไหวเลย จำเนื้อพี่น้องจ้า กับข้าวก็จะมีหลากหลายอย่าง คำสุดท้ายจ้า